สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชี่นะคะที่ขายกันนะคะ เป็นสกุชี่เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเป็นคอลเลกชันนะคะ ก็แบบว่าไม่ได้เบื่อหรือว่าไม่ได้อะไรนะ ก็คืออยากขายอะนะ ก็เก็บตังค์ซื้ออันใหม่เอานะคะ ก็อันแรกนะคะจะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่นะคะ อันนี้50 บาทนะคะ มีสตรอเบอรี่2สีนะคะ เป็นสีแดงกับสีชมพูนะคะ 50 บาทนะคะสองอันนี้50 บาทนะคะ ต่อไปเป็นโดนัทคูมานะคะ 160 บาทค่ะ ของไม่แท้นะ 160 บาท EMS 50 ลงทะเบียน 30 นะคะ นี่นะคะก็เป็นปังปอลีลาคุมาค่ะ ของแท้นะคะ อันนี้ 240 บาทนะคะ ขาดทุน 10 บาทนะ นี่เป็นลูกพีชค่ะ ตำหนินะคะ แหกนะคะ ตรงนี้แหก ใครพอทนรับสภาพได้นะคะ ก็ อาจจะได้นะ ก็กลิ่นก็หอมยังหอมอยู่นะคะ ซื้อเกิน100นะคะ แล้วมีของแถมให้ด้วย อันนี้นะคะ ราคา 145 บาทค่ะ ปกติอะราคา 160 บาทก็เลยลดมันเหลือนี่ ต่อไปนะคะเป็นเค้กนะคะ ฮายารุ ไม่ใช่ของแท้นะ อันนี้นะคะ 145 บาทค่ะ เป็นคัพเค้กคาบิบราซานะคะ ลายเส้นอยู่ตรง ค่ะ 120 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกูเดทามะนะ กูเดทามะยืนบนไข่ ไม่รู้ว่าอันนี้ใช่ลายเส้นหรือเปล่า เนี่ย มันคงไม่เห็นหรอก แต่มันเป็นพวงกุญแจมันไม่ใช่หรอก นะคะ ไปเป็น ไม้ลูกชิ้นค่ะ ไม้ลูกชิ้นนะ คิตตี้นะคะ อันนี้นะคะ 90 บาทค่ะ นี่เป็นรองเท้าคาบีบาลาซานะคะ อันนี้ขายในราคา 60 บาทนะคะ ปกตินะคะ 75 นะคะ แต่ว่าเห็นมันมีสีนะคะ ก็เลยปรับเป็น 65 นะคะ เอ้ย 60 อันนี้นะคะเป็นปังยาวค่ะ นี่เรามีแท็กให้ด้วยนะ แต่แท็กมันอาจจะยับแล้ว ปังยาวนะคะ นี่นะคะก็จะเขียนว่า made in China นะคะ slow นะคะ เดี๋ยวดู slow มากๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโดนัทราดซอสค่ะ นี่นะคะ10 บาท ไข่นะคะ10 บาทค่ะ นี่ตัวเป็ดตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแกะออกมาให้ดูเลยนี่นะคะ เป็นรูปเป็ดนะคะ นี่นะคะ50 บาทนะคะ50 บาท ยังอยู่ครบนะคะ นี่นะ มันก็มีอยู่หลายตัวแหละแต่ว่ามันเหลืออยู่แค่ตัวเดียวเราก็เลยหยิบมาเลยนะ ต่อไปนะคะจะเป็นโรตีโทสค่ะ โรตีโทสนี้นะคะก็จะ slow นะ อันนี้นะคะ70 บาทนะคะ ขายของไม่เคยแพงเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นขวดนมค่ะ ขวดนมของไม่แท้นะคะ เป็นสีชมพูค่ะ จุกเหลือง slow นิดหน่อยนะคะ ก็ slow อันนี้นะคะ ราคา100 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นโรตีโทสเน่าค่ะ โรตีโทสเน่าอันนี้แค่5 บาทนะคะ5 บาท มีรอยขาดนะคะ ก็ ของแถมนะคะ ได้แน่นอนค่ะ ต้องเกิน100 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ เราอาจจะปล่อยอีกนะ นี่แหละอันนี้ปล่อยอีกนะคะ เป็นโดนัท Hello Kitty นะคะ เป็นเกล็ดแบบนี้นะ นี่ก็จะเป็นแท็กนะคะ อันนี้130 บาทนะ ID นะคะ สอบถามได้เลยนะคะ ID นะคะก็ อยู่ตรงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอ นี่นะคะก็ ID นะคะเป็น JUSS 09242965910 6ตัวนะคะ ไม่ใช่ O นะ เป็น0นะดู ID เอาทวนใหม่นะคะ J ตัวเล็ก USS 09242965910 6ตัวค่ะ ก็นะคะ ถ้าใครซื้อนะคะก็ระบุราคา เราจำราคาไม่ต้องระบุราคานะคะ ก็บอกมาได้เลยว่าเอาอะไรนะคะ เราอาจจะแคปรูปไปดูอีกทีนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อุดหนุนกันเยอะๆนะ